One News ตรงไปตรงมา
เอา4 กิโลนำได้บ่
เรื่องมันช่างน่าอายน่าอายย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 าอา แม่อยากตีมือไอ้คนมือบอนคนนี้จริงๆก็ดูสิครับนำสีมาทาหรือไม่ก็พ่นทับชื่อบ้านเหล่าหมีบนหลักกิโลทำเอาคนผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วถึงกับใจหายใจคว่ำมันมีหมู่บ้านแบบนี้อยู่ด้วยหรือนี่ <laughs> หลักกิโลเมตรนี้อยู่บนถนนสายบ้านเหล่าหมีบ้านภูล้อมอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารที่มม้าหอหีบ 4007 ทางหลวงชนบทถ้าจะไปบ้านนาคำน้อยต้องไปอีก17กิโลเมตรแต่ถ้าจะไปบ้านเหล่าหมีอ้าวเฮ้ย คงไปไม่ถึงเพราะป้ายชื่อหมู่บ้านบนหลักกิโลไม่ใช่บ้านเหล่าหมีแต่เป็นอีกแบบที่แล้วถึงกับเสียวซ่านหัวใจแทน สังเกตให้ดีนะครับจะเห็นว่าตัวมอม้ากับสระอีบนมอม้าถูกสีทับเอาไว้แล้วโยกสระอีไปอยู่บนหอหีบแทนความหมายเปลี่ยนทันที ถ้าจะบอกว่าเป็นวัยรุ่นดัดๆทั่วไปก็กระไรอยู่เพราะดูจากสระอีจะเห็นว่าเนียนกริบเหมือนถอดออกมาจากบล็อกพิมพ์ยังไงอย่างนั้นตอนนี้ชาวบ้านเหล่าหมีอยากให้กรมทางหลวงชนบทรีบมาแก้ไขโดยด่วนครับแล้วให้พี่ๆตำรวจช่วยตามจับไอ้คนมือบอนที่มีฝีมือคนนี้มาลงโทษเอาให้เข็ดไปเลย มีฝีมือดีนักจับไปทำความสะอาดหลักกิโลเมตรทั่วมุกดาหารเลยเป็นไงอีอี น่าอายน่าอายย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 าอา
One News ตรงไปตรงมา